สวัสดีค่ะ พวกเราทีมโรงเรียนบ้านหาดเค็ดค่ะ
ในอดีตที่เราอยู่ได้ด้วยการเพาะปลูก คนเราเมื่ออยู่ที่ไหนก็จะผูกพันกับสายน้ำ เช่นเดียวกับคนน่านที่ยังผูกพันกับแม่น้ำ ในฐานะที่มันเป็นเส้นเลือดหล่อเลี้ยงเมืองน่านของเรา
ในช่วงพฤศจิกายนจนถึงช่วงกุมภาพันธ์ของทุกปี ระดับน้ำในแม่น้ำน่านจะลดลงจากช่วงหน้าฝน แต่เย็นใสไหลเอื่อย นอกจากความสบายหูสบายตาแล้ว ยังเหมาะกับการเจริญเติบโตของสาหร่ายน้ำจืดที่เรียกว่าไกค่ะ ซึ่งเป็นสาหร่ายน้ำจืดที่มีโปรตีนสูงเทียบเท่ากับเนื้อปลาและเนื้อไก่ มีเส้นใยอาหารสูง มีวิตามิน B1 B2 และ B12 และเป็นอาหารมังสวิรัติจึงได้เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นเมื่อเทรนด์อาหารสุขภาพมาแรงค่ะ ส่วนชาวบ้านก็เชื่อกันว่า ไก่เป็นอาหารพิเศษช่วยบำรุงผมให้ดกหนาและไม่หงอกง่ายๆอีกด้วย
ในชุมชนชาวบ้านหาดเค็ด ตำบลเมืองจัง ตำบลที่อยู่เหนือสุดของอำเภอภูเพียง จะมีตำแหน่งคนทำมหาไกเป็นอันดับหนึ่งของเมืองน่าน จนทำให้เกิดการกินนิยม เช่นทำไกยี เมนูหมายเลขหนึ่งของสาหร่ายไก ที่คนน่านเขายืนยันว่ากินกับอะไรก็อร่อย นอกจากนี้ยังนับได้ว่าเป็นของแทนใจของเมืองน่าน ส่งไปต่างจังหวัดให้ลูกหลาน และได้รับความนิยมจากต่างถิ่นเพิ่มมากขึ้น ทั้งในวัยรุ่น เด็ก และผู้ใหญ่
แต่ในปัจจุบันผลิตภัณฑ์จากไก่ยังไม่ได้รับการออกแบบผลิตภัณฑ์เพื่อจำหน่ายมากนัก รวมไปถึงการปรับปรุงผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ตามสมัยนิยม กระแสสังคม และความต้องการของผู้ซื้อ พวกเราจึงคิดว่านี่เป็นโอกาสที่ดี ที่จะสนับสนุนและส่งเสริมผลิตภัณฑ์จากไก่
นอกเหนือจากประโยชน์ที่มีอย่างหลากหลายของไกแล้ว พวกเรายังมีอีกแนวคิดที่น่าสนใจอยากจะนำเสนอครับ และอยากได้รับการพัฒนาต่อยอดให้ทุกคนได้รู้จักและรับรู้ถึงความโดดเด่นของอาหารที่เรียกว่าไกล ด้วยพลังของซอฟต์พาวเวอร์และช่องทางออนไลน์ต่างๆครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวไก่
เพื่อนำไปสู่การแปรรูปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อสร้างรายได้ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายในชุมชนของเรา โดยทางกลุ่มของเรามีแนวคิดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวเกรียบไก่เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นในการเรียนรู้ พัฒนาองค์ความรู้เพื่อต่อยอดแนวคิดของพวกเราไปสู่การลงมือปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นต่อไปค่ะ
หากพวกเราได้รับโอกาสในการเข้าร่วมกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ พวกเราจะนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาต่อยอดในเรื่องผลิตภัณฑ์จากไกค่ะ
ทั้งในส่วนของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และรูปแบบบรรจุภัณฑ์สินค้า และพร้อมที่จะร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อพัฒนาชุมชนในจังหวัดน่านของเรา ให้น่าอยู่ น่าเที่ยว ที่จะยังคงอัตลักษณ์ของความเป็นเมืองน่านทางด้านวัฒนธรรมอาหาร บูรณาการความรู้และปราชญ์ชาวบ้าน กลุ่มวิสาหกิจชุมชน และความสนใจใฝ่รู้ของพวกเราต่อไปในอนาคตค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ